คุณเป็นผู้โชคดีสามารถกดรับได้ทันที หนูก็นึกว่าแบบว่าเป็นแบบหนูเล่นแล้วแจ็คพอตแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็กดรับเลยแล้วเขาก็ให้หนูสแกนหน้าหนูก็สแกนหน้าตอนนี้หนูไม่รู้อะค่ะแต่ว่าที่เขาบอกกับพ่อสี่หมื่น
สี่หมื่น
ใช่ค่ะ
เขาบอกทางพ่อสี่หมื่นแต่ที่ว่าเขาโทรมาเนี้ยเขาบอกว่าสามพันป่ะ
สี่พัน สองพันอย่างเงี้ยค่ะ
สามพันสองพัน
เงินจำนวนสี่หมื่นที่เขาว่ามันมีเข้ามาในบัญชีเราจริง
ไม่มีค่ะหนูจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์หนูจะฆ่าตัวตายหนูแบบหนูกลัวไปหมดน่ะเขาขู่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ค่ะวันนี้มาแจ้งความอะไรยังไงคะ
ค่ะแจ้งความคือหนูโดนข่มขู่อะค่ะ เกี่ยวกับหนูเล่นแอป แอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเกมสล็อตนะคะ แล้วพอหนูเล่นไปสักพักมันจะมีแอปเหมือนกับว่าให้ท่านเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเงินจากเราเพื่อเอามาหมุนตรงนี้ คือแบบว่าที่เล่นแอปเพลินหนูก็ดีใจที่ว่าเออหนูไม่ต้องโอนเงินของหนูเพื่อที่จะไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบความที่รู้เท่าไม่ถึงการคือหนูไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นการพนันเลยอะ แล้วแบบหนูมาเจอแบบเนี้ยแล้วหนูก็เลยเออดีใจหนูก็เลยเขาให้หนูกดรับทันทีเพราะว่าหนูเป็นผู้โชคดีหนูก็กดรับทันทีอะค่ะ แล้วมันก็แบบมียอดเงินเข้ามาให้หนูก่อนพันแปด นี่หนูก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรหนูก็เล่นพอเล่นต่อไปมันก็ ยอดมียอดเงินเข้ามาให้อีก แบบมียอดเงินเข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่ใช่แค่วันเดียวแล้ววันหนึ่งก็คือแบบประมาณสองรอบสามรอบอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาหนูก็อุ้ยมันแปลกแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้วะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย แบบ กลัว หยุดเล่นไปหยุดเล่นไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ทีนี้มีโทรเข้ามาหาพ่อหนูโทรหาหนู มึงเป็นหนี้กูมึงต้องจ่ายนะโทรไปหาพ่อหนูว่าหนูว่าไปเป็นหนี้ไปกู้หนี้ยืมสินเขาถ้าไม่ให้จะส่งหมวกกันน็อกมา จะมาเผาบ้าน จะแบบคือข่มขู่ทุกอย่างอ่ะจนแบบหนูกลัวแล้วหนูว่าไม่กล้าบอกใครหนูก็ ไม่ติดต่อกับ หนูไม่ติดต่อกับญาติเลยอะแบบหนูกลัว แบบหนูจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์หนูจะฆ่าตัวตายหนูแบบหนูกลัวไปหมดน่ะเขาขู่เขาอะไรอย่างเงี้ย
คือที่ที่เขาข่มขู่อะค่ะคือเขาจะให้เราเอาเงินที่บอกว่าเป็นโบนัสคืนใช่ไหมคะ
เขาจะเอาเขาบอกว่าหนูว่าไปเป็นหนี้เขาสี่พันสามพันหนูงงว่าหนูไปเป็นตอนไหนหนูบอกหนูไปกู้ตอนไหนคะ เขาโทรมาหนูบอกเดี๋ยวนะคะหนูไปกู้เงินพี่ตอนไหนเขาบอก มึงพูดกับกูดีๆสิมึงจะตวาดกูทำไมหนูบอกหนูไม่ได้ตวาดแต่พี่พูดพี่ไม่ได้ฟังหนูเลยหนูก็นึกว่าพี่ไม่ได้ยินหนูเขาก็ด่าด่าด่าแล้วเขาก็บอกว่า ทำไมมึงไม่ใช้หนี้กูหนูถามว่าหนูต้องใช้หนี้ยังไง พี่พี่พี่ส่งเลขบัญชีให้หนูได้ไหมส่งไม่ได้หรอกแบบคือว่าให้หนูแบบว่าด่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูบอกว่าหนูขอ add ไลน์ได้ไหมหนูจะโทรกลับไปหนู ทุกเบอร์ที่เขาโทรมาหนูไม่สามารถโทรกลับได้เลย โทรกลับหาเขาไม่ได้เลย มันจะขึ้นเป็นปากีสถานมั่ง รัสเซียมั่งเป็นเบอร์ที่แบบเป็นบวกบวกนำหน้าค่ะ
แล้วคือเรื่องของเรื่องคือแบบว่า ทางทางนี้คือเขาเข้าไปเล่นแล้วเขาก็ไม่รู้ไงว่า ว่าที่เรากดเข้าไปมันคือแอปเงินกู้ คือแบบว่า นึกว่าเฮ้ยเราได้โบนัสมาเราได้เล่นต่อแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้โอนเข้าบัญชีไม่ได้นะคือเล่นหมุนหมุนไปอยู่อย่างเงี้ย จนวันนึงแบบเฮ้ยเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อะพอเราได้พอเราเล่นได้มันหักมันหักเราหักเราก็เลยไม่ใช่ละคือเราจะไม่เล่นแล้วเราจะถอน พอเราหายไปปุ๊บโทรไปทางทางญาติทางพ่อทางญาติพี่น้องเรา แล้วก็ข่มขู่บอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิด คุณไม่ไม่ไม่ใช้ไม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเดี๋ยวจะส่งคนไปแล้วเดี๋ยวจะอะไรแล้ววันนี้ก่อนที่จะออกมาก็มีโทรมาหลายสายเลยนะ โทรมาแล้วก็เลยถามว่าเออแล้วแล้วมันจะต้องยังไงเขาก็บอกว่า ก็คือต้องจ่ายนะเออเราต้องจ่ายยังไงเราขอเลขบัญชีได้ไหมเขาบอกว่าไม่มีหรอกพี่ต้องไปโหลดแอป ก็เลยว่าแล้วแอปอะไรเขาก็บอกว่าสินเชื่อยินยอมแล้วบอกว่าแล้วทำอย่างนี้นะก็เลยเราต้องทำยังไงพี่คือเราก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีมันเข้ามาอย่างเงี้ยโทรมาอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวทำอย่างนี้นะถ้าเกิดไม่ทำอ่ะเขาจะมีเขาจะมีฝ่ายกฎหมายของเขาแล้วถ้าเกิดพี่ยังยังเงียบยังไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาจะมีเหมือนกับว่าเขาจะมีคนดูแลแบบทั่วทั่วพื้นที่แล้วเขาจะส่งคนไปที่บ้าน ส่งคนไปตามที่บ้านเลยแล้วพี่จะต้องเสียวันละห้าร้อยด้วย คือแบบเขาก็ข่มขู่แล้วก็จะ ส่งไลน์ไปกับน้องน้องอีกคนนึงเขาก็ถามว่าเออจะใช้แทนไหมเขาบอกว่าคือมันต้องต้องใช้แทนยังไงอ่ะก็คือมันเราไม่ได้เราไม่ได้กู้เราไม่ได้เนี่ย แล้วเขาก็ส่งรูปมาข่มขู่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามอะไรเงี้ยมันก็จะมีรูปแล้วนี้เราก็ถ่ายมาอยู่
ค่ะ
มันมีข้อความส่งมาทางมือถือเรา
ส่งมาในแอปเลยค่ะว่าหนูเป็นผู้โชคดี
แอปอะไร
แอป โฟเนี่ยหนูถ่ายแคป
มันคือแอปอะไรโอนเข้ามา
เป็นแอปที่เราเข้าไป
เป็นแอป
มันมัน
เล่นเกม
เล่นเกมพนันค่ะ
ใช่ใช่มันเหมือนว่าปกติอะ
เล่นสล็อตนะคะ
ปกติเราก็เล่นเกมพวกสล็อตพวกอะไรอย่างเงี้
แอปพนันออนไลน์ใช่ไหม
ค่ะ
ยออนไลน์อยู่แล้วแบบแทงหวยแทงอะไรในในระบบออนไลน์เดี๋ยวนี้คนก็จะจะไปทางนี้เยอะแต่ แต่คือพอเราแอปเนี้ยเหมือนกับว่าพอเราเล่นไปแล้วเหมือนให้เราให้เราแบบโหลดอะไรให้เราแบบ พอเรายินยอมปุ๊บ
เพราะปกเพราะปกติเนี่ยแอปพวกเนี้ยมันมันต้องมีผูกกับบัญชีธนาคารไว้
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
คือเรามีแอปเล่นอ่าพนันออนไลน์ไว้อยู่แล้วใช่ไหมถูกไหม
คือ เออบางเราอ่ะเราก็ยอมรับว่าเราอ่ะมันก็ต้องมีคนเล่นทุกคนอยู่แล้วแหละแต่คือที่ผ่านผ่านมาไม่เห็นมันมีอะไรเลยแต่พอมาแอปนี้
เออ
แอปนี้แฟนเล่นแล้วแล้วอยู่ดีๆเด้งขึ้นมาว่าคุณได้โบนัสเขาก็กดเข้าไปแล้วด้วยความที่
ก็เลยกดเลย
เขาบอกว่า
เขาแบบรู้เท่าไม่ถึงการอ่ะ
ให้คุณรับทันทีหนูก็กดรับ
เท่าไหร่นะจำนวนเงิน
เนี่ย
ทันที
เท่าไหร่ที่เขาให้มาตอนนั้น
แล้วเขาก็ อย่างเงี้ย
ที่ว่ากดรับ
ยอดเขาจะเข้ามาหนูหนูแบบมันจะเป็นพันแปด
ข้อความพวกนี้เข้ามาบ่อยไหมเข้ามาแล้วกดรับกดรับกดรับไปอยู่กี่ครั้ง
พันห้า วันหนึ่งวันหนึ่ง คือหนูไม่ต้องกดรับหนูกดรับแค่รอบเดียวค่ะ
อ๋อ
คุณรับทันทีแค่นั้นคุณมี
แล้วเขาอ้างว่าเราไปเป็นหนี้เขาเท่าไหร่
เขาบอกว่า
แต่ละคนโทรมา
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้หนูไม่รู้อะค่ะแต่ว่าที่เขาบอกกับพ่อสี่หมื่น
สี่หมื่น
ใช่ค่ะ
เขาบอกทางพ่อสี่หมื่นแต่ที่ว่าเขาโทรมาเนี้ยเขาบอกว่าสามพันป่ะ
สี่พัน สองพันอย่างเงี้ยค่ะ
สามพันสองพัน
เงินจำนวนสี่หมื่นที่เขาว่ามันมีเข้ามาในบัญชีเราจริงหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีคือ หมุนเวียนในแอปที่เขาที่เขาโหลดอะพี่
เล่นเกมอะค่ะ
เครดิต
นั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วพอทีเนี้ยความที่หนูตกใจหนูจะทำยังไงแล้วหนูอะไปออกจากระบบแอปอันนั้นพอมาวันเนี้ยหนูเข้าหนูเข้าแอปนั้นไม่ได้แล้วหนูจะไปดึงข้อมูลแบบว่าที่ว่าหนูเล่นอะไรเงี้ยค่ะมันดึงไม่ได้แล้ว
สี่หมื่นนี่หมายถึงว่ารวมดอกเบี้ยด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่อันนี้ที่เขาโทรไปทางพ่อนะบอกว่าเป็นหนี้สี่หมื่นคือแบบโทรไปทางทางพ่อ
เออ มันรวมดอกเบี้ยด้วยหรือเปล่าทั้งต้นทั้งดอกหรือเปล่าถึงแค่สี่หมื่น
คือเหมือนเขาโทรไปขู่อะแต่ทางเราไม่เคยไม่เคยรับยอดถึงสี่หมื่นนะ
แล้วเราได้เงินจากเขาเท่าไหร่รู้ไหมอันนี้ตรวจสอบเนี่ย
อันนี้
เอ่อเครดิตที่เข้าไปในแอปอะค่ะ
ไม่ได้
มันมีเข้าไปเท่าไหร่จริง
มันมีเข้ามาแต่ละครั้งพันแปดพันห้าคือคือมันเข้ามาเรื่อยๆคือหนูไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดหรือว่าไม่ได้จดไม่ได้อะไรไว้เพราะหนูไม่ทราบอะค่ะว่ามันเป็นเงินอะไร
คือหมายถึงว่ากดรับครั้งแรกมันก็จะมีเงินเข้ามาโดยที่เราไม่รู้
ใช่ค่ะหนูกดรับแค่ทีเดียว
เหมือนกับเราเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัว
ให้หนูสแกนหน้าทีเดียว
ใช่
มีเงินของเราบ้างมีเงินที่ได้เล่นการพนันบ้างแล้วก็มีเงินที่แทรกเข้ามาใช่ไหม
เอง ใช่ค่ะ
นิดนึงแล้วเขาโทรไปหาพ่อหาไลน์หาน้องเนี้ยเขาได้เบอร์ไปได้ยังไงอะคะ
ใช่เขารู้ได้ไง
เพราะว่าตอนที่หนูสมัครแอปอะค่ะเขาจะถามข้อมูลหนูหมดเลย เขาถามเขาถามข้อมูลเลขหน้าบัตรเขาถามยันค่าน้ำค่าไฟที่ห้องอะค่ะ
งั้นแสดงว่าตอนที่เรากดรับก็ต้องมีการเพิ่มข้อมูลส่วนตัวเข้าไปด้วยถูกไหม ไม่งั้นเขาไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ โดยโดยที่หนูไม่รู้เพราะว่าข้อมูลอะมันอยู่ในแอปนั้นอยู่แล้ว
เพราะในเว็บพนันมันไม่มีข้อมูลพวกนี้
เดี๋ยวนะคะแอปเกมนี่โหลดมาจากไหนอะคะ
เป็นเบราว์เซอร์อะค่ะ
เจอเจอแอปเออเจอเกมนี้ยังไง
ลิมันเป็นลิงก์ที่ที่บริษัทเก่าเขาให้มาแล้วหนูว่าเคยเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วทีเนี้ยมันกรอกข้อมูลเยอะหนูเลยไม่เข้าไปเล่นพอมาเมื่อประมาณประมาณสองเดือนที่แล้วอ่ะหนูก็เลยลองเข้าไปสมัครแล้วมันก็ให้กรอกข้อมูลเยอะมากแต่หนูก็เล่นนะคะ
ก็คือเป็นเกมสล็อต
เกมสล็อตค่ะ
เราเล่นนานหรือยังคะก่อนที่เขาจะแบบบอกว่าเราเป็นผู้โชคดีเนี่ยเล่นมาประมาณกี่เดือนกี่
เกือบเกือบสองเดือนค่ะ
เกือบสองเดือนเขาถึงมีข้อความว่าเราเป็นผู้โชคดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือกดครั้งเดียวแล้วก็จะมีเงินให้เป็นเครดิตเล่นไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ตอนแรกเขาบอกว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเงินสองหมื่นหนูก็เข้าไปดูในบัญชีอ้าวไม่เห็นมีนี่แต่ก็ดูในในที่ว่าเล่นที่ว่าเล่นเกมก็ไม่มีนี่ทีนี้สักพักหนึ่งก็จะมีเด้งขึ้นมา คุณเป็นผู้โชคดีสามารถกดรับได้ทันที หนูก็นึกว่าแบบว่าเป็นแบบหนูเล่นแล้วแจ็คพอตแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็กดรับเลยแล้วเขาก็ให้หนูสแกนหน้าหนูก็สแกนหน้าพอสแกนหน้าเขาก็บอก คุณคุณ คุณอะไรอนุมัติผ่านแล้วอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็โอนให้หนูก่อนพันแปดหนูก็ยังไม่ได้ไปดูข้อมูลอะไร พอทีนี้มันเริ่มมีเข้ามาเยอะๆหนูก็เลยลองกดเข้าไป คุณได้พันแปดแต่คุณต้องใช้พันสามพัน เข้ามาพันห้าคุณต้องใช้สามพันห้าอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับแบบ
รับได้เลย
ค่ะ